เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมอนุชา บูรพชัยศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรครวมไทยสร้างชาติแบบบัญชีรายชื่อจากกรุงเทพมหานครครับ วันนี้ผมขออภิปรายที่จะสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติยกเลิกพรบว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คพ.ศ. 2534 ซึ่งเสนอโดยคณะรัฐมนตรีซึ่งกฎหมายฉบับนี้ได้ใช้มากว่า30 ปีแล้ว ซึ่งตามที่ทางครม.นะครับได้มีมติเห็นชอบในร่างพรบ ยกเลิกเกี่ยวกับเรื่องของความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยหากมีการใช้เช็คและไม่สามารถเรียกเก็บเงินได้ ก็จะเรียกกันง่ายๆว่าเป็นการที่เกิดเช็คเด้งนะครับผู้สั่งจ่ายก็จะมีโทษอาญาติดคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับซึ่งในส่วนนี้นะครับก่อนที่จะอภิปรายลงในรายละเอียดผมขออนุญาตที่จะเท้าความสั้นๆนะครับว่าเช็คเนี่ยอย่างที่ทราบกันอยู่ก็คือเป็นตราสารอย่างหนึ่งที่เป็นข้อสัญญาระหว่างบุคคลในการที่จะมีการ เรียกว่ากู้ยืมเงินต่างๆนะครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยการกู้เงินอื่นๆเนี่ยหรือว่าเป็นหนี้ทางแพ่ง ตามประมวลกฎหมายอาญาตามประมวลกฎหมายแพ่งเนี่ยก็เรียกว่าไม่ได้มีการกำหนดโทษอาญาใดๆจนกระทั่งในปีพ.ศ. 2497 ได้มีการออกพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดนะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ที่ได้รับเช็คว่าได้รับเงินอย่างแน่นอนแล้วก็เพื่อที่จะส่งเสริมการใช้เช็คในการทำธุรกรรมเนื่องจากว่าในขณะนั้นช่องทางการทำธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการชำระเงินยังไม่มีทางเลือกมากนักแล้วก็ต้องส่งเสริมให้มีการใช้เช็คเพื่อที่จะส่งเสริมการหมุนเวียนของเศรษฐกิจและต่อมาก็ได้มีการแก้ไขรายละเอียดข้อกฎหมายจนกระทั่งมาเป็นพรบในปี 2534 ที่บังคับใช้อยู่ในปัจจุบัน สิ่งที่สำคัญครับอย่างที่ว่าก็คือในปัจจุบันโลกมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับหลายสิบปีที่ผ่านมาจำนวนเช็คที่เรียกเก็บ อยู่ที่ปี 2555 กว่า 75 ล้านฉบับในปี 2564 10 ปีให้หลังจากข้อมูลนะครับลงมาเหลือแค่ประมาณแค่ 41 ล้านฉบับเพราะฉะนั้นการที่มีการชำระเงินในส่วนอื่นๆเนี่ยสามารถดำเนินการได้นอกเหนือจากนั้นครับในเรื่องของปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ การเอาผิดเกี่ยวกับเรื่องของเช็คเด้งเนี่ยประการแรกก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการกำหนดโทษทางอาญานอกจากนั้นจะเป็นเรื่องของปัญหาที่ผู้ออกเช็คอาจจะต้องรับผิดทางอาญาแม้จะไม่ได้มีเจตนาในเรื่องของการที่จะกระทำทุจริตแต่อย่างใด อีกส่วนหนึ่งก็คือปัญหาที่เกี่ยวกับการกำหนดโทษทางอาญาที่ไม่สอดคล้องกับหลักสากล ท่านประธานครับในส่วนของการที่ไม่สามารถจ่ายเงินตามเช็คหรือว่าที่เรียกว่าเป็นเช็คเด้งนั้นเนี่ยก็เกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับถ้าพี่น้องประชาชนที่เคยใช้จ่ายแล้วก็มีการสั่งจ่ายเช็คก็คงจะทราบว่าการค้าขายโดยสุจริตนะครับสามารถที่จะเกิดปัญหาในเรื่องของการค้าได้ในการที่มีการส่งเช็คกันต่อมานะครับอย่างเช่นพูดง่ายๆว่าจากซัพพลายเออร์นะครับเขาส่งเช็คให้เราเราเป็นคนกลางในการทำในเรื่องของสินค้าต่างๆส่งมอบให้กับลูกค้าถ้ามีการที่เรียกว่า cash flow ต่างๆเกิดปัญหาเพิ่มขึ้นมากับทางด้านกระแสเงินสดอาจจะทำให้ไม่สามารถที่จะจ่ายเงินหรือมูลหนี้ได้ตามเช็คนั้นโดยที่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีเรื่องของการทุจริตเข้ามาเกี่ยวข้องเลยแต่เป็นในเรื่องของธุรกิจที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของ cash flow ซึ่งจะต้องได้รับการแก้ไขเพราะฉะนั้นเรื่องของคดีอาญาต่างๆเนี่ยก็เป็นส่วนที่อาจจะต้องมีประเด็นที่เราต้องมีการแก้ไขแล้วทางด้านครม.โดยรัฐบาลก็ได้มีการดำเนินการเข้ามาในสภาในวันนี้นอกจากนี้แล้วเนี่ยตามบทบัญญัติมาตราของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยในปีพ.ศ. 2560 ก็ยังระบุว่ารัฐพึงจัดให้มีกฎหมายเพียงเท่าที่จำเป็นและพึงกำหนดโทษอาญาเฉพาะความผิดร้ายแรงจริงๆเท่านั้นแล้วก็เพื่อให้สอดคล้องกับข้อกติการะหว่างประเทศด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิการเมืองที่กำหนดให้บุคคลจะถูกจำคุกเพียงเพราะเหตุไม่สามารถปฏิบัติการชำระหนี้ตามสัญญาไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นที่มาในเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับทางด้านกฎหมายที่จะเอาเข้าสภาในวันนี้เพราะฉะนั้นครับท่านประธาน จึงมีความจำเป็นที่จะต้องยกเลิกกฎหมาย ว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คโดยเร่งด่วนเนื่องจากเป็นการใช้โทษอาญาที่ไม่เหมาะสมกระทบกับเสรีภาพมากเกินไปโดยเมื่อกฎหมายยกเลิกพรบมีผลบังคับใช้แล้วเนี่ยการจ่ายเช็คเด้งจะไม่เป็น ความผิดทางอาญาอีกต่อไปผู้ที่ต้องโทษจำคุกในคดีเช็คจะพ้นโทษทันทีโดยไม่ต้องรอให้ศาลออกหมายปล่อยส่วนลูกหนี้กับเจ้าหนี้ที่ได้ทำข้อตกลงผ่อนชำระหนี้ต่อศาลไว้แล้วให้ถือว่าเป็นข้อตกลงนั้นเป็นสัญญาประนีประนอมยอมความและใช้ได้ต่อไปและหากศาลได้กำหนดพิจารณาคดีอยู่ก็ให้จำหน่ายคดีส่วนของอาญาแต่พิจารณาเฉพาะในส่วนของคดีแพ่งต่อไปได้ดังนั้นต่อจากนี้หากเกิดเช็คเด้งเจ้าหน้าที่นะครับหรือว่าเจ้าหนี้ จะไม่สามารถฟ้องเป็นคดีอาญาเพื่อบีบคั้นลูกหนี้ได้อีกต่อไปแต่สามารถที่จะฟ้องเป็นคดีแพ่งให้ลูกหนี้ชำระหนี้คืนได้แต่หากลูกหนี้ออกเช็คโดยมีเจตนาที่จะโกงหรือทุจริตตั้งแต่แรกก็ยังเข้าข่ายมีความผิดฐานฉ้อโกงและรับโทษตามกฎหมายได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นท่านประธานครับผมขออนุญาตที่จะสรุปนะครับในส่วนของ กฎหมายฉบับนี้นะครับขอกลับไป1สไลด์นะครับ ก็คือ 1. ยกเลิกความผิดอาญาเกี่ยวกับเช็คอันนี้ชัดเจนนะครับ 2 คือปล่อยตัวผู้ต้องโทษจำคุกทันทีที่กฎหมายมีผลบังคับใช้และเพิกถอนคำสั่งคุมประพฤติหรือพักการลงโทษโดยเร็วข้อที่3ครับ ศาลมีอำนาจที่จะพิจารณาพิพากษาคดีในส่วนแพ่งต่อไปได้ ข้อที่4ครับเดิมกฎหมายให้ผู้ออกเช็คเด้งต้องรับโทษจำคุกเพื่อให้การใช้เช็คมีความน่าเชื่อถือ อย่างไรก็ตามนะครับข้อที่5โทษจำคุกจากการใช้เช็คถูกใช้เป็นเครื่องมือบีบบังคับในการชำระหนี้ที่ผ่านมาข้อ6ครับ ขัดกับหลักสากลที่ไม่นำเรื่องของอิสรภาพของคนมาใช้เป็นหลักประกันการชำระหนี้ข้อ7ครับปัจจุบันการโอนเงินมีวิธีการที่หลากหลายไม่จำเป็นต้องสร้างความน่าเชื่อถือโดยการใช้เช็คเป็นพิเศษอีกและข้อสุดท้ายข้อที่8ครับจึงเป็นที่มาที่ผมอภิปรายสนับสนุนที่จะยกเลิกความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คผมจึงมีความเห็นสนับสนุนการยกเลิกร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการ ความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คพ.ศ. 2534 โดยเห็นควรปล่อยตัวผู้ต้องหาจำคุกจากฐานความผิดนี้เพิกถอนคำสั่งคุมประพฤติส่วนมูลหนี้ตามคดีแพ่งยังคงคุ้มครองฝ่ายโจทก์โดยให้ดำเนินคดีต่อไปตามเดิมและให้มีกระบวนการประนีประนอมยอมความกันได้เช่นการให้ลูกหนี้ผ่อนชำระตามแต่ตกลงกันโดยการใช้เช็คที่มีเจตนาทุจริตก็ยังคงดำเนินคดีอาญาในฐานความผิดอื่นเช่นความผิดฐานฉ้อโกงได้ครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ